เวลาใส่บาตรใส่บาตเสร็จแล้วลงไปนั่งย่องๆให้พระยาถาสัพเนะไม่ได้บุญนะเพราะทำพระอาบัติถ้าอยากจะให้ท่านยาถาสัพีต้องยืน,นห้ามนั่งนะเพราะคนที่นั่งเนี่ยศักดิ์สรีสูงกว่าคนที่ยืนอย่างหลวงพ่อนั่งเนี่ยพวกเรามาหลวงพ่อจะไม่ลุกขึ้นต้อนรับ ว่าสถานะพระสูงกว่าโยมนะนี่ถ้าโยมนั่งพระยืนอาบัตอะไรอาบัตยืนแสดงธรรมนะเราจะไม่ยืนแสดงธรรมกับโยมที่นั่งอยู่แต่แต่ถ้าโยมนั้นป่วยแล้วแล้วนั่งอยู่แสดงได้เราไม่นั่งแสดงธรรมนั่งกบโยมที่นอนนะโ,นะโยมต้องลุกขึ้นมา